เออ ชุดคือสวยแท้ล่ะ จับจักรยานปั๊บโลด สิไปไสนี่ มึงเนี่ยหน้าก็บ่ทันล้าง ไปหาล้างกระดูกแหน่ ไปแม่
ไปแม่
หน้าก็บ่สวยซั่นบ่เดี๋ยวนี้ ไปส่วยหน้าเดี๋ยวนี้ คันซั่นข้อยสิไปนำ บ่ซั่นบ่ต้องไปดอก ไปผู้เดียว สิไปไสนี่ ไปแยกกันไปโลด คันบ่ไปส่วยหน้าน่ะ ฮะ น่ะ สิไปอยู่บ่ มันขี้คร้านละ สิไปบ่นี่ ไปล้างหน้าเด้อ โอ้ย เอาเข้าไปฮอดไอ้เงิน ไปห้างปานนี้มันก็คุ้มขี่อยู่ ไปยังนั่น ฮะ มา มอบแม่ไปหั่นบ่ มันมักไปนั่นบ่กูนั่น เอ้ย ไปยังวะ
เอาไปแม่จะมาถือไว้อย่างเงี้ยเป็นลูก